สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าแนวทางลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวแนวทางของวันศุกร์วันที่28เดือน2 2568เนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์เลยเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้เนาะจ้าแถมสิ้นเดือนอีกเนาะเจอกันอีกที่คือวันจันทร์เลยจะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะ ก่อนที่ไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่28สูตรเม็ดเดียวมื้อนี้จะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลแนวทางของวันที่26วันพุธที่ผ่านมาจ้ะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาให้ไปที่เด่น6วิ่งรูดจ้าสำหรับผลคือ6ตัว2 4 8 9 9 9 4โอ้โห3ตัวบนคือ994สำหรับแนวทางของเราถือว่าพลาดไปทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะโอ้โหอันนี้ถือว่าเก้าบนเก้าล่างเราจะเด่นของเราเด่น6เราจะคาบหัวเนาะ มี68เข้ามา98เราจะสำหรับ94บนของเรามี64เด่น6วิ่งรูด6กระดกหัวนะจ๊ะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวของเราถือว่าพลาดไปเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ๊ะ ลาวพัฒนาลงให้2สูตรจ้ะสูตรเม็ดเดียวพลาดไปสูตรเดิมสูตรลัก บ่พลาดค่ะพี่น้องจ้ารับชมสูตรเดิมสูตรลักกันก่อนจ้าสำหรับวันที่26สูตรเดิมสูตรลักจะเด่นวิ่งรูด2ตัวจะเด่น8กับ9จ้ามาเต็มๆเลย8 9 8 9นี่ถือว่ามาคู่เด่นเนาะคู่เด่นนอนมาเลย8 9จับคู่เข่าตรงๆจะสำหรับเด่น8วิ่งรูด8แอดจอยเด่นผิดตัวจะเด่นไปที่80กับ83เข้ามา89เลขพี่น้องจ้าเด่น9วิ่งรูด9มาเด้งๆเด่น8วิ่งรูด8มาคู่เด่นเลยนอนมาเลย สำหรับบนเนาะจะบนนี่คือ994สูตรเดิมสูตรลักของเฮา3ตัวบนมาเต็มๆเลยเนาะครบ3ตัวบนเลยเนาะจ้ะ เด่น9วิ่งรูด9นี่มาทั้งหลักร้อยหลักอะหลัก10เนาะเอา994ค่ะพี่น้องจ้าไอ้จอยกับบริจับให้เนาะจ้ะสำหรับสูตร3ตัวไอ้จอยกับไปจับซะตัวอื่นเนาะจ้ะบริจับบนให้ในเนาะถ้าจับบนให้ในนี่มี10แตก3ตัว994สำหรับ94นี่ถือว่าเข้าตรงๆอีกต่างหากจากตัวเน้นเลยโอ้โหสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาปังเด้งบนล่างตรงๆผู้ใดบ่ตามถือว่าพลาดมากเลยเนาะถือว่าฟุกๆกันเลยทีเดียวโอเคจะตามกันต่อกับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันที่28จ้าสำหรับเม็ดเดียวของเรานี่ถือว่าพลาดไป ไอ้จอยกับบริเอา8มาวิ่งมาหลูดเนาะสูตรเม็ดเดียวถ้าเอา8มากอะ โอกาสเข้าค่อนข้างสูงอยู่เนาะเอา9มากอะค่อนข้างเด้งเนาะจ้ะเพราะว่าวันก่อนนี่ถือว่าเด้งบนเด้งล่างเนาะเด่นเก่าหลุดเก่าของเฮาจ้ะ9บน9ล่างแต่ไอ้จอยไปเอาเด่น6เนาะจ้ะ สำหรับเม็ดเดียววันนี้เด่น3วิ่งรูดจ้ะไซวิ่งไซรูดของเฮาถ้ามัก3สอบ3นำไปวิ่งไปรูดได้เลยเราจะถ้าบ่มัก3บ่สอบ3บ่สอบสูตรเม็ดเดียวกะ เหลือสูตรเดิมสูตรหลักมันจะพอไอ้จอยลงให้2สูตรเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะ มีตัวมักตัวชอบคอยตามนะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้า จับคู่3 4เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า เด่น3รูด3เม็ดเดียวเน้นไปที่39 31 35 36เม็ดเดียวแอนจอยเน้น4คู่จับให้เป็นแนวทาง8คู่จะเด่นวิ่งรูดตัวเดียว ตามนี้เลยจะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาหวยลาวพัฒนาจ้าสำหรับวันที่28มื้อนี้แอดจอยลงแนวทางรัฐบาลไทยให้ด้วยจ้ารัฐบาลไทยลงให้2สูตรมื้อนี้คือเจอกันสูตรเดิมสูตรหลักจากสายด่วน6คู่เด่นรัฐบาลไทยเจอกันวันที่1เดือน3จ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า